ไปเอาแต่เช้า
สายแดงครับเลยวะ
แดงก็
อ้าวแดงกับฟ้าเออ
น้ำเงินหรือฟ้าเออแดงฟ้า
สายแดงใส่เลขสองกันแล้วกันนะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วโอ้อีเหลิงอีเหลิง
<laughs> โอ้ยสมองอันเดียวไซละอันเนี่ยเต็งมันก็ผิดพลาดแล้วเนาะ
มี
คือน้อยผู้สาวก็ปานนั้นได้เลยนี่นะ
คือทอนแล้วนะ
ว้าย
พ่อก็เมียคุย
แต่
เสียเวลาเวียนงาน
ขึ้นฮอดผู้ลังคน
แดงเสื้อเบลอฟ้ามา
แดงเสื้อสอง
แดงเสื้อสอง
ฟ้าเสื้อเอ็น
ฟ้าเสื้อเอ็น
นิวตัน
นิวตัน
<laughs> เอาโยนทองสางงามๆแต่จะโยนหลายปึง
เอากระพันเดียวงาม
เสายไฟเออพันเดียวงามๆเนี่ยฟ้าหมุนแน่นได้อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพวงออกมาได้เต็ง
ฟังเลยฟังเลยยังแน่นนะ
เต็งเดี๋ยว เนี่ยฟ้าแกเอาปลั๊กแล้วนี่แกเอาปลั๊กเลย
ล็อกเลย
หน้าปลั๊กนะแกเอา
ตัวผู้ตัวเมีย
ติดมันแล้วไปเลย
ปักเลย
นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง
นี่นะ ไม่ได้ใช้
แกมา
บ้านนี้จะเป็นในเบอร์ เนาะไม่งับไม่ได้เงยอีกันอยู่ได้บางอันนี้
ไขควงปลอดภัยสุด <laughs> ถ้ามันแตะมาคือเรียบร้อย ต้องขับรถให้ในบ้านนะ สวยสวยสวย เอาตึงๆมือ แป๊ดมาแล้วมีคุ้ม
ไม่มีทาง
<laughs> ตัวละ50 บาทนะคุณท่าน
ไม่เป็นไรไม่ใช่เงินผม ไอเตยมาของวงแล้ว
เออ
มาวันนี้บ่
มาแต่คืนนี้
เอามาโยกไว้นบตัวล้านเสงกับนี่เต็มอยู่ ของเท่าทั้งหมดละ ที่หายเนานี่นะ
บ่ต้องมาแท่งเลยดอกสะพานดอกน้อยๆน้อยๆน่ะ
เออยังไงแทงนะมาก็เดี๋ยวนึง
แท่งแล้วยิ่งน็อตตัวเดียวไว้ก่อน
ไอ้เบอร์ยิงตัวเดียวไปก่อน
เอาตัวที่สองก็จับเร่งดีๆ
นี้เลย
มึงรักมึงเหลมแค่หนอออกไปให้มันเบิดไร
ยังเหลือหมดเต็งกว่าดอกเนี่ยนะ
บ้า
หนอ รักเอาของมาพ่อนมามันเต็มกันเนาะยายเอ็ดแน่นะมาเต็มของกันเหม็นมา
โอ้ยไวไฟก็ขี้หางแท้เนาะ เป็นไปเลยไม่จ่ายเงินเขาบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ตักถามไอ้ผู้
กูไปที่เลย
ไม่รู้
หนึ่ง เอาเลือดสู
เฮ้ย ยิงน็อตเลย เนื้อมันจำนะยิงน็อตรวมๆไว้ ต้องยิงจำนะแตะเอาไอ้โค้งปั้นเอา
นั่งกะ ได้อย่าเอาหมูไปนำ
มันกรอบเลยตัวนี้นะแต่
รู้แล้วนะ
ยิงแห้งปะเรียบร้อย
คือโทรเมไปนำ
50 บาทละลายไปครับ สายควันและแสงหมอก <laughs> พอตัวที่สอง
ยิงเลยบ่ ตับลิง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 ซะก่อนบ่
ก็เร่งสักก่อนหน่อยนะ
ลิงมีเสียงตากันเอง ไม่ต้องเล็งอะไรให้มากนะครับ
เอาให้งามตา
เอาให้งามตา
อีมั่นใจเล็กซากไป
ไม่ พอ
<laughs>
มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวคุณเองสิคะ ตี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  พอ นี่ละออกงามลายมีดาวบนกโกด รถเลย
เออ
ตับตับ
ไข่กุ้งปั้นเฮามันแตะ
โอเคมีกอแก๊กกอแก๊กก็พอละ
โอเค
มันไม่แล้วแล้วสิ
ตัวเฮาไปเลย
เดินไว้ใส่ไฟนะ
สีฟ้าเฮาไปเลย
ฟ้าเขาเอ็น
ฟ้าเฮาเอ็นแดงเด้
แดงเขาสอง
แดงสองเอาหูเลยหูซ้ายหรือหูขวา
คู่เดียวไปเลยคู่เดียวไปเลยคู่เดียวไปเลยหูเลยก็ได้
โอเคมีเปิดสายไฟ
ก็เอาข้างนี่นะเนาะข้างมันคือนี่นะเนาะ
มีเปิดสายไฟแล้วบ้านะ
แล้วข้างบุญน่ะเดินมาไหม
เอาวุ้นเดินไปเลย
เดินมาไหมข้างบุญน่ะเดินมาเสื้อหูสองหูนี่ ที่เขาจ้งไว้อยู่แป้นดำนี่เดินมา
นี่นะ
ครับเดินมาก่อน
เดี๋ยวตัดซะก่อนเอาห้องพร้อมเดียว
เดินมาก่อน
เอาพร้อมเดียวบอก
เดินมาก่อนเขาคนละถือ
เอาคนละถืออีก
โอเค
ก็ต้องตัดตัวนี้ก่อน
เดินฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเดินฝั่งนู้นมา ฝั่งน้ำพู
นี่นะ
ถูกต้อง
เดินไปนี่
ถูกต้อง
ใช่ตัวนี้นะเฮาคนเดียว
เอาคนเดียวแต่ว่าต้องได้เอาท้องสางมาพวงเดี๋ยวนี้ เข้าใจบ่ แต่เสื้อไว้สะก้อนเสื้อไว้สะก้อนมันละงง
ต้อง ตัดเสื้อตัวก่อน
เอาทีละขั้นตอน อย่าข้ามรุ่นอย่าข้ามรุ่น
อันนี้ก็พอเปิดไฟ
เบิดสายไฟไอ้ สองโคดสองโคดนี่เกือบ เท่าไหร่วะ
อย่างน้อยก็มีดินหนาเขาใช้งานหนา
เกือบ 500นะ เองนะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ
บักพรเฮาไม่ทันได้เอาเงินไปห้อยเด้บ่
แดงเสื้อเอ็นบ่ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวยังฟ้าบ้าเต้งไป
แดงเสื้อเอ็นบ่
แดงใส่สองสิคะ เพื่อเป็นการง่ายในการเช็คระบบไฟถ้ามีปัญหา
นี่ดับเลย
ที่จริงมันเป็นไฟ AC มันเป็นไฟกระแสสลับ ใส่สายอะไรก็ได้แต่ว่าเวลาเช็คไฟ
โอเคโอเค
มันจะลำบากเข้าใจบ่
แง่ไปแล้ว ต่อไปก็เอาจากนี่ไปเลย
ใช่
เอาแดงใส่รูไหนก็ได้
แดงใส่รูฝั่งเรา
มีมันสลับเดียวนะไอ้ที่มันสลับดีคือมือคือพวกไหม
เอาโอเค เอาแดงไปซื้อซองเด้อ
ที่ทางปลาอยู่บ่
ใส่สิคะ
เบื้อง มันจะหลับแล้วมันไปนอนนะแม่ เมื่อกี้นี่ ความสวยงาม
นี่บักเตียงไก่หั่นน่ะกูจะเถียงแล้ว
อย่าฝ่า
แม่นบ่
อย่าฝ่าพันเอาไปหอดมองมันกาจะทั้งพันก็ได้เถอะ
เฮ้ยพันจะมองนี่เหรอ ที
เวลาเขาตัดมันจะพันง่ายกว่าโดย
รอบนี้ อันนี้ขึ้นถึงเลย
เอามาตรฐานมอกนะหัวหน้า เอ็ดกีตะลุยไม่ได้นะ ไฟเกิดการ spark มานะ มันจะไหม้นะคะ ไข่โค้งย้ำเลยเด้อ
ไม่พอดีพอดีตัวนี้นะ
ลมล่างมันสำนั้นน่ะ
โอ้ย นั่นน่ะ
โอเคพอ
ปล่อยกันกะมาพอดีแล้วพัด
โอเค โอเคโอเค
อัดได้เลยนี่
เอาไป แดงซื้อสอง
เสื้อพรุ่งนี้บ่หรือพรุ่งนี้
หมุนนั่นแหละ
นี่
ถูกต้อง
โอเค
เนี่ยฟ้าหมุนนอนแน่นเด้อหมุนแจ๊ะๆไว้แล้วยังไปตัดสายไฟนี้ สองเส้น
ตอนนี้
งามบ่ งามตัดเลย แล้วก็ตัดสายไฟอีกสองเส้นน้ำเงินฟ้านะอะไรวะ แดงฟ้านะตัดอีกสองเส้น เอาต้นท้องงูแม่ม่าน
เอาแดงเอาสองบ่
เอาแดงเขาสอง
โอเคโอเค
ฟ้าเขาอิน ต้องเดินคือเดียวเบิดไฟมันจะได้เช็คง่าย เวลามีปัญหานะคุณเต้
ตัดแล้วตัดแล้วต่อไปก็
ต่อไปก็
เอานี่เฮามานี่
ถูกต้อง2ต่อ2 2ก็คือแดงนั่นแหละ
สองก็สองมาเลย
แดงคือแดง
แดงคือแดง
ฟ้าคือฟ้าโอเค เอาที่มันประหยัดสายไฟที่สุดนะคุณเต้ง เดี๋ยวจะได้ประกอบชุดไฟนอนนาอีกประมาณ1ชุด
มือเลอ
เดี๋ยวสร้างของมากัน
อันนี้ก็คือครบรับตังค์กับบันได
รับมันนี้นะตังอ่ะ ติดกันมาแล้วมันนี้พร้อม
ตลาดกับมือเสาหรือกับวีระไปมันไม่ได้เงิน
เขามีมาเอา คุณไม่เอาค่ะ
เรามีงานยังไม่แล้ว
โอ้
เบิ่งเนาะ มาเอากล้องไปไหม
กล้องเลยนี่ มือดิไปแล้วสปาเท่าได้นี่ขัดหลังนี่
ไป ไปชิเลย
ไปก่อน
จะนอน
อย่าไปนอนเลย
ขัดหลังเนาะ
มาเงาพี่ยำมาซ้ายซ้ายพี่
ก่อนนอนเย็นก่อนหยัง
ยำมาข้างซ้ายพี่
นี่มันเอากล้องเอากล้อง
อ๋อกันยำมาโดดมันมีเห็นในตานี่
อัดเข้าถึงว่า
เออ เบิ่ง ฟ้าฟ้ามันบ่
เออ
ฟ้าฟ้า แดงแดง แดงก็ซื้อเลข2แล้ววะ
อืม
ถูกต้อง โอเค
เสร็จ
เก็บ
ประกอบ
ครอบ
แล้วเราบ่มาในเตียง
ประกอบ
พักผ่อนมาปะเนี่ย
ประกอบ
โอ้ยัง
ประกอบอันนี้
แล้วก็